ซื้อกับข้าวครับทุกคนบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศยามเช้า ร่มเกล้า
มันต้มไม่มีดอก
อะไรครับ
มันต้ม
วันนี้ไม่มีมันเลยครับวันนี้
คนชอบกินเนาะ
ยกเว้นมันวันนี้
เอาข้าวหลามครับข้าวหลาม
สีครับขาวดำ
สีขาวก็ดำ สองฝักสองฝัก
ครับ
สีขาวก็ดำ
ขาวกับดำ
ครับ ขาวก็ดำ
โอ้มันน่ารักเลยนะมะม่วงวันนี้
เป็นน้ำดอกไม้นะครับ
อ๋อวันนี้เหรอ
ครับ ของแท้เลย ทุกวันจะเป็นแก้ววันนี้จะเป็นน้ำ
ครับ
ได้เลยนะ
ได้เลย